แล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างครับในช่วง2อาทิตย์ที่ผ่านมา มีอะไรที่เข้ามากระทบใจเราหรือทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจไหม
ก็มีค่ะ ถ้าเป็น2อาทิตย์ที่ผ่านมาก็จะมีเรื่องความท้าทาย
อืม
ในเรื่องที่เกี่ยวกับ การดูแลจิตใจตัวเอง <clears throat> ค่ะ
ครับ
แล้วก็อาจจะมีเรื่องของ ความสัมพันธ์ด้วย ที่อาจจะมีการคุยแล้วอาจจะไม่เข้าใจกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ภาพที่ปรากฏขึ้นเนาะผมเห็นเป็นภาพ หัวใจอะนะครับแล้วก็เหมือนกับมีของแหลมเนี่ยนะครับ เหมือนเป็นไม้หรือเป็นของแหลมเนาะ ทิ่มแทงทุกทิศทาง คุณทรายลองหลับตาลงเนาะ นะครับ เรานึกถึงภาพนี้นะครับภาพหัวใจที่มีของแหลมนะครับถูกทิ่มแทงทุกทิศทาง ภาพนี้มันให้ความรู้สึกอะไรกับเราครับหรือเขากำลังสื่ออะไรกับเราอยู่ เขาอยากจะบอกอะไรเรา
<coughs> มันรู้สึกถึง มันมีความเปราะบางข้างในจิตใจเราอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
รู้สึกแบบนั้น
ของแหลมเหล่านี้คืออะไร
อาจจะเป็นความคาดหวัง
คาดหวังใน
ในตัวคนอื่น
ครับ เมื่อเราดึงความคาดหวังในตัวคนอื่นออกไป นะครับ คุณทรายเห็นหัวใจของเราเป็นยังไง
มันพองมันดีขึ้นค่ะ
เหล็กแหลมยังมีอยู่ไหม
เบาขึ้น ไม่มี
ไม่มีแล้ว นะครับ มีสีม่วงนะครับเข้าไปคลุมหัวใจของเรา สำหรับคุณทรายสีม่วงนี้คืออะไร
จักรวาล
จักรวาลคือความรักใช่ไหม
อืม
จักรวาลนี่รักเรามีเงื่อนไขไหม
ไม่มีค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่เป็นความรัก แต่วงเล็บบวกเงื่อนไข ทำให้ชีวิตเราเป็นยังไงบ้าง
มันก็จะแบบ มันอัดแน่นแล้วก็ตึง
ครับ คุณทรายวางมือซ้ายที่หัวใจนะครับ มือขวาไว้ที่ท้ายทอย อีกสักครู่จะมีเสียงดีดนิ้วนะครับเมื่อเสียงดีดนิ้วดังขึ้นคุณทรายจะเข้าไปครับ พบกับราก ของเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าความรักมันต้องมีเงื่อนไข และ3 2 1ลองย้อนกลับเข้าไปดูครับว่า เหตุการณ์เริ่มต้นที่ประทับเข้ามา ในจิตใต้สำนึกของเรา ที่ทำให้เรารู้สึกว่าการที่จะได้รับความรักจากใครสักคนหนึ่ง มันต้องมีเงื่อนไข ภาพที่คุณทรายเห็นคือภาพอะไร
เหมือนเห็นเป็นแบบเด็กคนนึงแล้วมันก็มีโซ่ตรวนอยู่ที่ขาอะค่ะ
ครับ
อืม
ลองเข้าไปนะครับกอดเด็กคนนั้น มอบความรักเป็นสีชมพูให้กับเขา ความรักไร้เงื่อนไข แล้วเราจะภาวนานะครับ รหัสใน5พร้อมกัน ฉันขอโทษ
ฉันขอโทษ
ให้อภัยฉันเถอะ
ให้อภัยฉันเถอะ
ฉันให้อภัย
ฉันให้อภัย
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ฉันรักเธอ
ฉันรักเธอ
ฉันขอโทษ
ฉันขอโทษ
ให้อภัยฉันเถอะ
ให้อภัยฉันเถอะ
ฉันให้อภัย
ฉันให้อภัย
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ฉันรักเธอ
ฉันรักเธอ
ฉันขอโทษ
ฉันขอโทษ
ให้อภัยฉันเถอะ
ให้อภัยฉันเถอะ
ฉันให้อภัย
ฉันให้อภัย
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ฉันรักเธอ
ฉันรักเธอ
ฉันขอโทษ
ฉันขอโทษ
ให้อภัยฉันเถอะ
ให้อภัยฉันเถอะ
ฉันให้อภัย
ฉันให้อภัย
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ฉันรักเธอ
ฉันรักเธอ
วันนี้กระจ่างแจ้งแล้ว
วันนี้กระจ่างแจ้งแล้ว
ขอยกเลิกทุกพันธนาการ
ขอยกเลิกทุกพันธนาการ
ทางร่างกาย
ทางร่างกาย
อารมณ์
อารมณ์
จิตใจ
จิตใจ
และจิตวิญญาณ
และจิตวิญญาณ
และขอลบล้าง
และขอลบล้าง
ทุกพลังงาน
ทุกพลังงาน
ที่ไม่มีความจำเป็น
ที่ไม่มีความจำเป็น
ออกจากชีวิต
ออกจากชีวิต
หายใจเข้าเป็นแสงสีทอง หายใจออกเป็นควันดำๆหายใจออกมา หายใจเข้าเป็นแสงสีน้ำเงิน และหายใจออกเป็นควันดำๆหายใจออกมา ลองย้อนกลับไปมองที่ขาของเด็กน้อยครับ ยังมีโซ่ตรวนอยู่ไหม
ไม่มีอะค่ะ
ลองสำรวจตัวเขา ใบหน้าเขามีความสุขไหม
อืมมีรอยยิ้ม
มีรอยยิ้ม เสื้อผ้าที่เขาใส่เป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นสีสันสดใสค่ะ
ลองหันไปมองข้างหลังเขาสิครับ มีอะไรอยู่หรือเปล่า มันเหมือนกับข้างหน้าไหม
อืม มันมีแสงสีทองทองที่แบบส่องมา
ครับ ลองมองทะลุแสงสีทองเข้าไปนะ เราเห็นอะไร
เห็นนางฟ้า
ครับ ค่อยๆนะครับ ย้ายมือขวามาที่ท้องน้อย แล้วเราจะกล่าวรหัสใน5ชุดที่2พร้อมกัน ฉันปลอดภัย
ฉันปลอดภัย
ฉันดีพอ
ฉันดีพอ
ฉันเป็นที่รัก
ฉันเป็นที่รัก
ฉันอุดมสมบูรณ์
ฉันอุดมสมบูรณ์
ฉันคือแสงสว่าง
ฉันคือแสงสว่าง
ฉันปลอดภัย
ฉันปลอดภัย
ฉันดีพอ
ฉันดีพอ
ฉันเป็นที่รัก
ฉันเป็นที่รัก
ฉันอุดมสมบูรณ์
ฉันอุดมสมบูรณ์
ฉันคือแสงสว่าง
ฉันคือแสงสว่าง
ฉันปลอดภัย
ฉันปลอดภัย
ฉันดีพอ
ฉันดีพอ
ฉันเป็นที่รัก
ฉันเป็นที่รัก
ฉันอุดมสมบูรณ์
ฉันอุดมสมบูรณ์
ฉันคือแสงสว่าง
ฉันคือแสงสว่าง
ฉันปลอดภัย
ฉันปลอดภัย
ฉันดีพอ
ฉันดีพอ
ฉันเป็นที่รัก
ฉันเป็นที่รัก
ฉันอุดมสมบูรณ์
ฉันอุดมสมบูรณ์
ฉันคือแสงสว่าง
ฉันคือแสงสว่าง
และนี่คือความจริง
และนี่คือความจริง
เป็นความจริงแท้ของตัวฉัน
เป็นความจริงแท้ของตัวฉัน
และจักรวาล
และจักรวาล
ขอบคุณ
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 หายใจเข้าเป็นแสงสีม่วงไปยังท้องน้อยนะครับ และหายใจออกเป็นควันดำๆหายใจออก พอมาค่อยๆนำความรู้สึกกลับมาครับ <coughs> รู้สึกไง
มันรู้สึกอบอุ่น
ครับ
อืม
ถ้าผมลองไล่ตามจักระเมื่อครู่นะครับ 1 5 และ 6 บล็อก จักระที่1นะครับคือเรื่องของความมั่นคง ความรู้สึกปลอดภัยความรู้สึก belong
ค่ะ
นะครับในครอบครัวในสังคมอะไรสักอย่างนะฮะ5นะครับก็คือการสื่อสาร
อืม
การ express นะครับการแสดงความรู้สึก
อืม
จริงๆออกไปนะครับ6คืออะไรครับ6คือตาที่3คือการมองเห็นตามความจริง
อืม
แล้ว1 5 6แล้วมันเบี้ยวเนี่ยมันเกี่ยวเลยนะครับ ไม่ใช่เลขท้าย3ตัวแน่นอน <laughs> แต่ถ้าออกก็นะครับอาจจะดังเลยนะ
จริงจริง
ใช่ นะครับ เมื่อเรากลัวไม่เป็นที่รักเรากลัวว่าเราจะไม่อยู่ใน belong นะครับในครอบครัวของเขาใน
อืม
ความสัมพันธ์หรืออะไรสักอย่างนะครับ ทำให้การสื่อสารของเราก็ไม่เป็นไปตามที่เราอยากจะสื่อสารจริงๆนะครับเวลาเรามองเราก็มองไม่เห็นอย่างที่มันเป็นตามความเป็นจริง
อืมใช่ อืม
นะฮะ การพูดอะไรบางอย่างที่เราได้รับฟังเนี่ยบางทีเขาพูดธรรมดาเนี่ย แต่เราก็ไปหาว่าใส่อารมณ์
อ่าใช่
คุ้นๆไหม
คุณ
ฮะ เพราะอะไรครับ เรามีความกลัว
อืม
ใช่ไหม สื่อสารนะครับทั้งรับและส่ง
อืม
ไม่เป็นไปตามความเป็นจริง
อืมค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
เวลาเรากลัวอะไรมากๆเนี่ยนะครับหรือรู้สึกไม่ซีเคียวเนี่ย ต่อให้ข้างนอกมันดีแค่ไหนเนี่ย
อืม
เราเห็นตามนั้นได้ไหม
ไม่ได้
ใช่ ทีนี้มันไม่มีอย่าเรียกว่า ใครผิดใครถูกดีนะ เอาว่าถ้าต้องปรับตรงเนี้ย
อืม
เราอย่าไปปรับเขาอ่ะ จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องปรับที่ไหน
ที่ตัวเรา
ใช่ ที่ตัวเรา รากของความกลัวนี้มันคืออะไร
อืม ก็คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่ากลัวไม่เป็นที่รัก
กลัวไม่เป็นที่รัก
ใช่ใช่
นะครับ
May all Everywhere. Be happy and free.